ให้ความรู้สึก มีควายมีวัวมีควายนะครับ แล้วก็ โอ้โห ตรงที่สิ่งที่เหมือนขานั้นมีอะไร โอ้โหเป็น อะไร เหมือน มีอวัยวะ อ๋อมีพวก มารอะไรเงี้ย แฝงเข้าไปอยู่ใน แขนขาอะไรเงี้ย โอ้รายละเอียดเยอะมาก ภาพนี้ชื่อว่าภาพนรกภูมิครับ ก็ แสดงออกถึงความสุข ไหนความสุข เห็นแต่ความเจ็บปวดนะครับ จากการถูก จองจำที่แสนทรมานนะครับโซ่นั้นก็เป็นการ สื่อถึงการจองจำนะครับ อันนี้เป็นถ่ายทอดเรื่องภพภูมินะครับ นี่ก็ใช้ สัญลักษณ์ วัวควายนะครับโซ่อะไรทั้งหลายแหล่นะครับ ที่มีสีหน้าเจ็บปวดนะครับเลือดออกทางปากนะครับ โอ้ ดีครับแรงดีครับชอบ